України, а також в Києві.
No można, ale wy nie słyszeli o tym. It was long process.
І ми таку Україну збудуємо, бо всі ці труднощі лише роблять нас сильнішими. Звичайно, є чимало складнощів та помилок.
นี่
Але попри страшну економічну кризу, уряд знаходить кошти для армії та національної. Саме такі зміни до державного бюджету
อันนี้
і в першу чергу скорочення видатків на державну
กองทหารอาสาที่เขาออกกฎหมายใหม่ตั้งกองทหาร
безпеці та обороні.
Как часть вооруженных сил Украины.
Бо від цього залежить життя кожного українця.
Будет призвана для защиты
Життя та безпека.
территории.
Ми зробимо все, аби уникнути
กองทหารนี้จะมาช่วยทหารหลัก
Ми будемо робити все, аби розв'язати конфлікт дипломатичним шляхом.
แล้วกลัวไหมเขากลัวไหมว่าจะเกิด สงคราม
Але військова загроза для України є реальною.
Боится
Тому я підписав указ
Так не
про часткову мобілізацію.
Не тільки не готовий її здавати, але й буду використовувати для самозахисту і захисту українців на Сході, і захисту української державності.
เหมือนกองสลากเหมือนกองสลากที่
อาคาร
กองสลาก
โอเคนับเลย ครั้งหนึ่งอาคารนี้เคยเป็นที่ทำการของสหภาพแรงงานของยูเครนนะครับ แต่ว่าในช่วงที่มีการปราบปรามอย่างรุนแรง ในเดือนกุมภาพันธ์นะครับ ที่นี่ก็ตกเป็นเป้าของการโจมตีละ ก็อาคารก็เสียหายจนถึงทุกวันนี้นะครับ วันนี้ถ้าเราดูบรรยากาศทั่วๆไปเนี่ย ถ้าจะบอกว่ามันไม่แตกต่างจากสถานการณ์เมื่อหลายเดือนที่แล้วเนี่ยก็คงจะไม่ผิดนะ เพราะว่าถ้าเราดูจากภาพที่เราเห็นมาอย่างต่อเนื่องในช่วงนั้นเนี่ย ผมคิดว่านี่คือสภาพที่คล้ายคลึงกันมากไม่ได้เปลี่ยนแปลงมากนัก ผู้คนอาจจะน้อยลงไปนะครับแต่ว่า ความมุ่งมั่นหรือว่าสิ่งที่เรียกร้องเนี่ยก็เหมือนเดิม
อันนี้ก็เป็นที่พัก ของกาด แล้วก็อันนี้ก็เป็น รับบริจาคบุหรี่ <laughs> ไม่รับเงิน รับบริจาคบุหรี่
ครับก็คงจะเหมือนกับการชุมนุมทั่วไปนะก็ต้องมีการ์ดนะครับที่ดูแลความสงบความเรียบร้อย นะครับก็มีที่พักเป็นของตัวเองเนี่ยที่นี่อากาศค่อนข้างหนาวนะครับเพราะฉะนั้นก็จะเห็นชัดเจนว่า ก็ต้องมีที่พักที่หลบความหนาวได้นะครับ ช่วงที่มีการเผชิญหน้ากันอย่างรุนแรงในช่วงนั้นอากาศหนาวกว่านี้มากนะช่วงนี้ถือว่าอากาศดีขึ้นแล้วนะครับแต่ว่าก็ยังถือว่าหนาวอยู่